โย่งก้อยเฉลยเพศบุตรสำหรับคู่รักศิลปินที่เป็นขวัญใจใครหลายคนอย่าง นักร้องหนุ่มเสียงดีโย่งอาร์มแชร์หรือโย่งอนุสรณ์มณีเทศและภรรยาก้อย Saturday Sego ที่ก่อนหน้านี้ 5 พฤษภาคมเป็นวันครบรอบแต่งงาน 9 ปีของทั้งคู่ แถมทางฝ่ายชายยังได้ประกาศข่าวดีว่าภรรยาได้ตั้งท้องบุตรคนแรกแล้ว โดยล่าสุดคุณพ่อโย่งอาร์มแชร์ก็ได้ทำคลิปเฉลยเพศทายาทผ่านทางคลิปของช่องส่วนตัวชื่อว่าโย่งก้อยแฟมิลี่ว่าทายาทคนแรกคือได้บุตรสาว แถมงานนี้ว่าที่คุณพ่อโย่งถึงกับหลงบุตรสาวหนักมาก ถึงขนาดเอ่ยปากว่าสงสัยต้องกลับมาไว้หนวดอีกรอบแล้ว เพราะกลัวว่าจะมีหนุ่มๆมาจีบ เพราะเรามีบุตรสาวนั่นเอง ซึ่งคุณพ่อโย่งก็ต้องห่วง เพราะการที่ไว้หนวดแล้วผู้ชายที่มาจีบบุตรสาวจะได้เกิดความเกรงใจ จะได้ไม่เข้ามาจีบบุตรสาว และต้องบอกเลยว่าคู่รักคู่นี้นั้น เป็นคู่ที่ครองรักกันมายาวนานกันมากเลยทีเดียว แต่ถึงอย่างไรก็ตามแม้จะคบหากันมานานจนแต่งงานและมีทายาทแล้ว แต่ต้องบอกเลยว่าความรักของทั้งคู่ไม่ลดน้อยลงไปเลยทีเดียวค่ะ เพราะหนุ่มโย่งนั้นโพสต์อวดภรรยาผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวอยู่แทบจะทุกวัน ยิ่งภรรยาท้องอยู่ก็ยิ่งดูแลเอาอกเอาใจเป็นอย่างดีไม่ลดน้อยลงไปเลย อีกทั้งได้บุตรสาวแบบนี้ต้องบอกเลยว่าคุณพ่อคงต้องเป็นคุณพ่อที่น่ารักกับบุตรสาวมากอย่างแน่นอน อย่างไรก็ตามคงต้องรอติดตามกันต่อไปว่า เมื่อสาวก้อยคลอดแล้วจะเป็นยังไงต่อไป แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นทายาทตัวน้อยจะต้องหน้าตาน่ารักเหมือนกับคุณพ่อคุณแม่ ที่หน้าตาดีอย่างทั้งคู่แน่นอน ซึ่งความเคลื่อนไหวของครอบครัวนี้ ทุกคนสามารถติดตามกันได้ในอินสตาแกรมส่วนตัวของหนุ่มโย่งอาร์มแชร์ และสาวก้อยเซเทเดเซโกรวมถึงช่อง YouTube ของพวกเขาที่คาดว่าทำเอาไว้เพื่ออัปเดตชีวิตครอบครัว และการมีทายาทในครั้งนี้อีกด้วย งานนี้ก็อดใจรออีกไม่เกิน 3 เดือนคงจะได้เห็นหน้าบุตรสาวของครอบครัวศิลปินคู่นี้กันแล้ว